ว่ากลอนรวบมาชุด ទៅវងត្រេះ ដល់វងត្រាក៏អធិប្បាយតាមតិចតួចក៏ខជា คัจฉันโต โต วะไตเต้า กระดุมดาว เท้าด่วนเดิน ยกยามใหญ่ สะพายเดิน กระดุมมาเดิน ตามแนวพนา เท้าย่องกรอบ เพียงกรอบเกลียบ เห็นก็เห็นอย่าเหยียบ ทุกหย่อมหญ้า เท้ารงศักดิ์ ชมปักษา ขนลุกสางไปทั่วอินทรีย์ ยกมือป้องตาแกก็มองหน้าเขมรแทบจะเพ่น ด้วยความกลัวผี มองเขมรไม่เห็นมี ชูชกชี้ ตาแกก็รีด่วนเดินถึงที่เปลี่ยว แกวิ่งปราดแล้วนึกอนาถ ในแนวเนิน เท้าชูชกละหกละเหิน เท้าสู่เดินในบึงบาง ค่ำที่ไหนแกก็นอนที่นั่น เท้าอาถรรพ์นอนแรมทาง เท้าร้อนตัวกลัวผีสาง ถึงยอดยางตาแกก็ปลูกเปลนอน นอน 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 ที่ไหนตาแกก็ให้ละเหี่ยวหวนนะคิดถึงเมียแม่มิ่งสมรที่จากเจ้ามา ก็เมื่อเวลาจะนอน เพราะเคยได้นอน ประคองนวลว่าปานชะนี แม่สีบัวลอย เจ้าคงจะหอยลอยหวน เจ้าช่างงามพร้อมแล้วก็ดูไม่พร้อมไม่อ้วน ดูหน้ายียวน หัวใจคิง ตบทิ้ง มาทางคิง ถ้าแม้นไม่ได้จะว่าไว้ บนหิ้งเวลาไอ้เฒ่าจะนอน น่าจะได้วิ่งไปไหว้ทุกวันนะ คิดถึงเมียเล่นอมร เวลาพรุ่งเช้าก็กลับเข้าไพศาล ชมนกชมไม้ในไพรอรัญ ไปพบพระท่าน นอสิทธาเจตบุตรนาในนั้น ระยายเฒ่าก็หายซึ่งกังขา เฒ่ากราบทาน และวันทาละถามพระสิทธา ในทันใด ว่า ภันเต ตโปโส ละท่านอยู่สุโข หรือเป็นไฉน ท่านถือศีลละท่านกินอะไร กินผลไม้ หรือว่าเผือกมัน ไอจุตฤๅษีเอ้ย ไอจุตฤๅษีเอ้ย จึงมีสุนทร เป็นคำบอกสอน แก่เฒ่าดักดาน ไปหลงเมียสาวละคราวลูก คราวหลานไม่นึกถึงสังขารของอาตมา ร่างกายนี่หนอ มันไม่ข้อไม่แข็ง มันไม่เที่ยงไม่เต็ง แก่แก่กา นึกถึงทุกขัง อนิจจัง อนัตตา ร่างกายเกิดมา มันไม่เป็นการ อุตส่าห์รักกายไปเที่ยวไกลเที่ยวเกย แล้วเขาไม่รักเราเลย ไม่เป็นแก่นสาร ถึงเขารักเรามันก็ไม่เน่า ไม่น่าได้รีบหนีสังขาร ให้พ้นภัยละชูชกจึงจบ และขอขอบพระคุณที่ได้อุดหนุนนะ เป็นที่ไหนไหน แต่อันที่จริงกระผมยังทิ้งไม่ได้ ผมยังอาลัย แต่แม่สามเชย
ชูชกเดินลงจากบ้านเจ เจอสุนัขพรานเจตบุตร
ใช่
แล้วสุนัขพรานเจตบุตรก็ไล่กัด พราหมณ์เจตบุตรไปตามเสียงนั้น ตาชูชกแกก็เห็นร้องห้ามว่าอย่าทำอะไรแก
อืม
ถ้าใครฆ่าแกมันผู้นั้นจะต้องถูกประหารเจ็ดชั่วโคตร
ใช่แล้ว
เพราะแกนั้นเป็นราชทูตมีราชสารอยู่ในกระบอกไม้ไผ่
อ๋อ อืม
ถ้าหากว่าราชสารนี้ไม่ถึงมือองค์เวสสันดรใครจะรับผิดชอบ
นั่น
พรานเจตบุตรก็เลยจับสุนัขผูกติดกับต้นไม้ เชื้อเชิญให้พราหมณ์ชราตาชูชกลงมา
ใช่แล้ว
แล้วก็ดูแลตาชูชกเป็นอย่างดีเหตุหายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า แล้วก็ให้ชูชกเดินทางต่อไป
ครับ
ผ่านป่าเล็กไปสู่ป่าใหญ่ ไปเจอกระท่อมจุตรสีนอนพักหนึ่งคืน
ครับ
แล้วรุ่งเช้าจุตรสีก็บอกชี้แนวทางว่าตาเอ้ยนั่นเขาคีรีวงกต เห็นยอดนิดๆตาเดินจากนี่ไป
อืม
ไปถึงนู่นคงประมาณค่ำพอดี
ครับ
สิงสาราสัตว์มากมายถ้าเราไม่ทำอะไรมัน มันก็จะไม่ทำอะไรเรา
ใช่แล้ว
ว่าแล้วชูชกก็ลงจากอสมบทของจุตรสีมุ่งหน้าไปยังเขาคีรีวงกตไปถึงเชิงเขาคีรีวงกตเวลาพลบค่ำชูชกคิดว่าถ้าเราไปขอกนากจารีช่วงนี้
ครับ
ไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ เพราะมัทรีนั้นอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
ครับ
แต่รอให้พระนางมัทรีเข้าป่าไปเก็บผลหมากรากไม้เสียก่อน ถึงตอนนั้น
อืม
น่าจะเป็นฤกษ์งามยามดีสำหรับเรา องค์เวสสันดรขออะไรให้หมดทุกอย่าง ว่าแล้วชูชกแกก็นอนที่ตรงนั้นหนึ่งคืน เป็นอันว่ากันที่6กันที่7จบลงตรงนี้โยมสาธ
สาธุ
ุ